สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้นะ สิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์และธนู ครึ่งเดือนแรกเดือนธันวาคมนะคะ เราจะอ่านพลังงานตามไพ่นะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ให้ สิ่งดีสิ่งใดที่ชาวธาตุไฟกำลังจะได้รับนะคะ หมอไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องงานเงิน อาจจะคนความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ สองไม้เท้า สองสิ่งสองอย่างอะนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ Emperor นะคะ หมอกำลังรู้สึกได้เซนส์หรือสายสัญญานะ ถ้าไปเป็นข่าวดีนะคะ คุณกำลังรอใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ คนรักคุณก็ได้ที่เป็นราศีเมษนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ รอคอยที่จะพบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้เจอ ถ้าใครบางคนกำลังคิดว่า ความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์นะ หมอเห็นสิ่งนั้นมีโอกาสนัดพบเจอกัน นะคะ คนทางไกล แล้วก็คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ คนที่นะคะ เป็นในลักษณะของมีความเป็นผู้นำนะคะ ใครบางคนบอกว่าตอนนี้หนูนะรอเงินนะรอเงินอยู่นะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ชายที่มีอำนาจนะคะ มาช่วยเหลือ นะมาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ ทีนี้มันมีพลังงานของการรอคอยนะคะรอคอยว่าเออเมื่อไรสถานการณ์นี้นะคะ จะผ่านพ้นไปสักทีสถานการณ์สิ่งที่เรากำลังรอนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ มันจะมีคนเข้ามายื่นมือยื่นโอกาสนะช่วยเหลือคุณ นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะ เพื่อนๆนะ การเงินนะคะคุณสามารถควบคุมนะคะ เงินนะยังมีอยู่แต่ช่วงนี้เงินมันอาจจะชะลอนิดหนึ่งนะคะ ชาวธาตุไฟ จะมีสิ่งใหม่เข้ามานะคะ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะสองไม้เท้าเนี่ยกับ Emperor เนี่ยบางครั้งบางคนที่กลัวเรื่องความรักความสัมพันธ์นะกลัวไม่กล้าจะขยับ ไม่ไม่กล้าจะขยับสถานะก็ได้นะเราอาจจะไปเจอใครบางคนที่เขาไม่กล้าขยับสถานะก็ได้นะคะ เหมือนว่า มีความกลัว มีความไม่ไว้วางใจ มีความลังเลใจว่าความสัมพันธ์นี้จะได้เริ่มต้นไหม หรืออะไรบางอย่างนะคะ ไม่ต้องกลัว มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะเรียนรู้หรือเริ่มต้น มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือกำลังรอคอยงานก็อาจจะได้งาน นะคะ เพราะพลังงานไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา ความสัมพันธ์ใหม่โอกาสใหม่นะคะ งานใหม่นะ ชาวธาตุไฟจ้า สิ่งดีนะ แต่มันโดดเด่นพลังงานของ Emperor เข้ามานะคะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของความสับสนลังเลใจ นะอันนี้ก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หมายถึงว่าบางครั้งสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เรารอคอยยังมาไม่ถึงหรือมันหยุดชะงักหรือมันหยุดนิ่งนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ขยับไม่ว่าเงินยังได้ยังยังมาช้ายังมาไม่ถึงหรือโอกาสหรืออะไรก็แต่นะเราสามารถควบคุมอารมณ์ของเรา ทำไมคะไม่ให้มันแบบ แกว่งไปแกว่งมานะไม่ให้อารมณ์มันสวิงสวายอะไรแบบนี้นะถ้าเราสามารถควบคุม control อารมณ์ของเราได้ดีนะคะมันก็ยังมีสิ่งดีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยนะสถานการณ์ไพ่บอกแบบนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกห้าใบนะ การเดินทางไกลกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆบางคนจะได้เจอใครบางคนที่เป็น คนเก่าเพื่อนเก่านะคนรู้จักเก่าๆนะอะไรได้หมดหรือย้อนกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะหรือคุณพ่อคุณแม่กำลังรอคอยเจอคุณอยู่ก็เป็นไปได้เพราะ Emperor มันหมายถึงสถานการณ์ของคุณพ่อได้วันนี้เป็นวันพ่อพอดีนะคะที่หมอทำคลิปนี้ออกมานะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะนะพลังงานไพ่ The Moon ราศีกรกฎราศีมีนและก็ราศีธนูนะคะ บางคนนะคะกำลังมีความรู้สึกว่านะเอ่อเราอะนะมี มีไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะทำให้ก่อเกิดก่อเกิดอะไรคะก่อเกิดรายได้นะคะก็สามารถทำได้นะพรสวรรค์ของคุณเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะ ใครบางคนที่กำลังรู้สึกเหมือนว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปไม่ได้นะคะเราอะ ได้รับรู้อะไรความจริงบางอย่างว่าคนคนนี้ มีคนของตัวเองอยู่แล้วในกรณีที่ความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนเป็นรองและทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเออเสียใจอยากจะ move on ออกจากคนคนนี้เมื่อไหร่เราจะเข้มแข็งเราจะแข็งแกร่งสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ คล้ายๆสิ่งนี้นะคุณน่ะจะมีความเข้มแข็งหรือมีความแข็งแกร่งที่จะ move on หรือเดินหน้าเดินหน้าไปได้นะคะเดินหน้าออกจากพลังงานที่ไม่ดีสมดุลนะสมดุลพลังงานของตัวเองว่าไม่มีคนนี้อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถ เอ่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะคุณจะตัดใจเขาเรียกว่าตัดใจ move on ได้สำเร็จนะชาวธาตุไฟสิ่งใดที่มันเหมือนรู้สึกว่ามันอยู่ในหัว ของเราเนี่ยนะคะเราจะ move on ได้ ถ้าความสัมพันธ์นั้นนะมันไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องและไม่ถูกเวลาและไม่ถูกคนนะคะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีต่างๆแบบนี้ที่หมอพูดไปนะคะ พลังงานบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ สิ่งที่เรารอคอยเนี่ยนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะกับห้าถ้วยเนี่ยห้าถ้วยคือความเศร้ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนเหงาหรือกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจหรืออะไรสถานการณ์ที่มันรู้สึกอึมครึมอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ก็บอกว่าพลังงานนะมันจะขับเคลื่อน คำแนะนำจากไพ่นะคือให้เราเดินทางหรือเปลี่ยนสถานที่อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยขยับขยับเขยื้อนนะคะให้มันมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เราสมดุลพลังงานเราจะไม่รู้สึกรู้สึกมันเหมือนแบบอึดอัดควบคุมไม่ได้อะไรแบบนี้นะถ้าเราเปลี่ยนหรือเราย้ายหรือเรามีการเดินทางบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้พลังงานเหล่านั้นเนี่ยความเศร้าความเหงาความกดดันหรือยังไม่เป็นไปอย่างใจเนี่ยมันหายไปและเราจะเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเรามี energy ของการกลับมากลับมาเป็นเด็กใช่ไหมคะเป็นเด็กรู้สึกเหมือนว่าสดใส มองไม่เห็นถึงความทุกข์เราสามารถเริ่มสิ่งใหม่ได้ ด้วยความสดใสความกระตือรือร้นมันรู้สึกไม่อึมครึมไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่มากหรอกมันจะคิดมากถูกไหมคะมันซีเรียสจริงจังเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งนั้นพลังงานเด็กของเรานะคะในตัวเราเนี่ยนะจะทำให้เราอะมุ่งมั่นและโฟกัสไปข้างหน้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็แล้วแต่นะคะการ move on ทำได้สำเร็จนะคะและเราอยากจะเดินทางเราก็สามารถเดินทางได้นะคะมันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้นะจ๊ะ ตอนนี้นะไพ่บอกว่าถ้าเราอยากทำอะไรเพิ่มเพราะสองไม้เท้าหมายถึงว่าเราทำงานประจำเราอาจจะมีพรสวรรค์พรสวรรค์นะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะจะก่อเกิดก่อกำเนิดนะคะก่อก่อเกิดกับความคิดก็ได้ไอเดียอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่าง นะในสิ่งที่เรา เก่งในสิ่งที่เราเก่งนะเรานำสิ่งนั้นออกมานะไม่ว่างานไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพรสวรรค์ของเรา เราทำสิ่งนั้นนะคะมันจะทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อกับสิ่งที่เรารออะไรก็แล้วแต่นะคะไพ่บอกแบบนี้อันนี้คือข่าวดีนะนะคะเพื่อนๆ ทีนี้มันมีพลังงาน energy อีกอันหนึ่งว่า ใครบางคนนะคะที่มีปัญหาในครอบครัว หรือปัญหาความรักความสัมพันธ์นะที่มันรู้สึกเหมือนอึมครึมไม่เข้าใจนะคะมันอาจจะมีการคลี่คลายนะคะยอมยอมยอมคนละครึ่งทางนะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์มิตรภาพหรือเป็นเพื่อนหรือใครบางคนที่ยังเป็นสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาก็โสดเราก็โสดนะคะมันจะมีความที่เข้าใจนะมีโอกาสที่กลับมาพูดคุยนะคนเก่า เราอาจจะได้กลับมาเจอใครบางคนที่เป็นคนเก่าแต่เราอาจจะไม่ได้เกลียดเขานะแต่ความสัมพันธ์มัน มันห่างไปมันหยุดมันชะลอมันชะงักไปแต่ต้องเกี่ยวเนื่องกับงานมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารแม้กระทั่งการเดินทางที่จะมาเจอกันขับรถนะคะขับรถมองเห็นสไตล์นั้นสิ่งนั้นแสดงว่าคนนี้ นะคะอาจจะ นะที่จะกลับมาเจอกันเนี่ยที่เป็นคนเก่าหรือยังไม่ได้ความสัมพันธ์เนี่ยคืออาจจะไม่ได้เป็นเครื่องบินเพราะสถานการณ์มันเป็นรถนะคะที่จะขับรถตัวชาวธาตุไฟคนที่ชมคลิปนี้ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ก็ได้คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ขับรถไปสถานที่นั้นเพื่อไปเจอคนคนนี้นะคะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าหรืออะไรแล้วแต่และร่วมงานกับเขานะมันเราไม่ได้ไปหาเขาด้วยตรงร่วมงานนะมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเขาบอกว่ามันไม่ต้องมีความที่รู้สึกเหมือนว่าเรากลัวหรือกังวลเงินหรือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะถือว่ายังมั่นคงหรือมากพออยู่แต่สถานการณ์มันแค่ชะลอนะให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่อื่นก่อนโอเคนะชาวธาตุไฟนะคะอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีหรือการที่เราได้รับรู้พลังงานอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการแนะนำนะเพื่อไม่ให้เรารู้สึกกดดันหรืออยากจะควบคุมอะไรบางอย่างถ้ามันยังมาไม่ถึงนะคะก็รอมันนิดหนึ่งนะดวงมันกำลังเริ่มเปิดเริ่มขยับแล้วล่ะวันนี้นะคะเป็นต้นไปนะพลังงานนี้อยู่นะคะเจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนโอเคเข้าใจตรงกันนะชาวธาตุไฟเอาราคาประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะและก็ส่วนใครอยากจะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะรายละเอียดนะคะราคามีที่ใต้ description box นะคะคลิปนี้หมอจันไปก่อนนะชาวธาตุไฟขอบคุณและสวัสดีค่ะ